ดำเนินการคลินิกยังไง จ่ายยายังไงให้กับคนไข้ บริหารงานคลินิกทำยังไงให้สร้างรายได้ให้กับคุณ สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.พสิตา มีอนันต์ค่ะ เวลาที่ทุกท่านมาเรียนนะคะ ทุกท่านก็จะได้รู้เทคนิคนะคะ การขยายคลินิกยังไง รู้ในเรื่องของการดำเนินการคลินิกยังไง และท่านก็จะสามารถรู้เกี่ยวกับการจ่ายยายังไงให้กับคนไข้ และงานบริหารงานคลินิกทำยังไง ให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผลและที่สำคัญนะคะ สร้างรายได้ให้กับคุณค่ะ ในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ จากโรงแรมเป็น wellness นะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาปรับ จูนเรื่องของสุขภาพและธุรกิจทางด้านกัญชาทางการแพทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ